สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสน บาทค่ะทุกท่าน บอดี้สวยๆ ไม่มีชนหนัก ภาษีไม่ขาดค่ะ ทางด้านผู้ขายเพิ่งต่อมานะคะ ปี หกเจ็ด เอกสารพร้อมโอนค่ะ แอร์เย็นใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่าน แต่งมาบ้างบางชิ้นบางส่วนนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ เกียร์Vigo ลูกใหญ่ (ครัชซิ่ง) ขับสบายจัดเต็มนะคะ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ คือแบบพร้อมขับได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ ประหยัดน้ำมันทุกการเดินทางค่ะ ห้องเครื่องเก็บสวยเรียบร้อย ชุดอินเตอร์ ท่อหน้าเพลา แบตย้ายหลังนะคะ พัดลมไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ช่วงล่างดีแน่นๆ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเดินทางไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ